GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมนำมาให้ดูในส่วนของตัวรถที่ น่าจะเร็วๆนี้นะครับ จะนำมาขายที่เมืองไทยครับ นั่นก็คือตัว Hyundai Ioniq 6 นะครับ นี่คือหน้าตาของกุญแจนะครับ เป็นไง เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนนะปั๊บ นี่สวยงามไหม นะครับ ปลดล็อกครับ นี่นะไปเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของอื่นดีกว่าครับ อันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับของทาง Hyundai นะคือตัว Ioniq 6 นะครับ ไฟหน้าจะเป็นตัว LED ทั้งหมดเลยนะ ดูนะเห็นไหม นี่เป็น LED สวยงาม นะครับ ทั้งโครมเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ รวมถึง กล้อง ด้านหน้านะครับ นี่กล้องด้านหน้านะครับ โอ้ มันสวยงามนี่ตัวเป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับของทาง Hyundai คืออยู่ตรงนี้นะครับไล่มาไล่มา มาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ยางนะครับเป็นของ Pirelli P0 นะครับ ใช้ยางขนาด 245 40 20 นะครับ ขนาดด้านหน้านะครับ แหมแต่ว่าเต็มซุ้มดีจริงๆ ดูสวยงามนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเป็นกล้องแทน นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟด้วยนะ นี่เห็นไหมเห็นไฟไหม นะครับ นี่เป็นของในส่วนของตัวไฟของตัว Ioniq นะครับ อันนี้คือเป็นระบบ keyless นะครับ สามารถเปิดและล็อกรถได้โดยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันก่อนดีกว่านะครับ ด้านหลังนะครับขนาด 245 40 R20 นะครับ มันเต็มซุ้มสวยจริง ๆนะครับ นี่เป็นเดี๋ยวลองเปิดล็อกก่อนปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัว ชาร์จนะครับ เป็นตัว DC ชาร์จนะครับไม่เลยบอกว่าไฟเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มีโฮแบตไว้ไหมหรือยังไงนะครับ นี่เขาบอกรายละเอียดมีไฟ ส่องให้ดูด้วยสวยงาม นะครับ นี่ดูสิที่ล็อกมันจะเป็นแบบ นี่เห็นไหมเป็นแบบรอบๆปิดนะมันก็ นี่ไฮโซนะครับ ในส่วนของไฟท้ายเดี๋ยวลองมาดูกันนิดนึง ปั๊บนี่เป็นไง นะครับ นี่คือไฟเลี้ยว อันนี้เวลาตอนกลางคืนเราจะมีไฟ เป็นแท่งมาอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะมีตัวเซ็นเซอร์ให้นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของตัว ไฟเบรกไฟถอยนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ สวยงาม นะครับ มี shark fin ให้นะครับ แหมด้านท้ายนี่ลาดได้สมใจจริงๆนะครับ ดูโดยรวมแล้วนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่า มา นี่มือเปิดเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องงัดแรงนะ แค่เปิดเบาๆเห็นไหมครับไม่ สวยงามเครื่องเสียง Bose นะครับ นี่คือ แผงลำโพงนะสวยงามไหมนะครับที่เปิดปิดมี memory ให้นะครับในส่วนของตัวมีเบรกมือไฟฟ้านะครับมีตัว นี่บอกที่ชาร์จให้นะครับเปิดปิดพับในส่วนของตัว ที่เรียกว่าอะไรกระจกมองข้างหรือว่ากล้องมองข้างดีนะครับปรับได้นะครับในส่วนของเกียร์อยู่ตรงนี้นะมี P มีอะไรบ้างนี่เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเกียร์นะครับตรงนี้เป็นในส่วนของตัวไฟนะครับ เบาะนะครับมีเป็นระบบ ไฟฟ้านะครับเลื่อนได้หมดเลยนะครับเบาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับหน้างัดหน้าได้ลงล่างได้ นะครับ นี่มีหมดเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ดันนะครับมีหมดเลย โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันอันนี้เป็นในส่วนของตัวกล้อง นะครับกล้องรอบคันมีกุญแจเราเข้าไปดูกันดีกว่า นี่เดี๋ยวลองกดปุ่ม start ไม่เหยียบเบรกนะเราแค่จะดูว่าหน้าจอเขามีอะไรบ้าง นี่เป็นไงสวยงาม เห็นไหมครับมีหน้าจอหมดเลยครับ confirm ถูก touch screen ง่ายมากเลยอ่ะมีบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่เท่าไหร่แบตเตอรี่มีอยู่ 47% นะครับวิ่งได้อีก200กว่านะครับนี่ที่บอกว่าเป็นในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะครับจริงๆเป็นกล้องมองรอบคันด้วย มีหมดเลยนะครับไฟลงไฟเลี้ยว นี่เป็นเครื่องเสียงนะครับมี wireless charge มี USB มีที่วางแก้วกระจกนี่เห็นไหมกระจก โอ้โหล้ำมากนะครับล็อกรถได้หมดเลยนะครับ ที่วางของมี USB-C อีก นี่ตรงนี้ โอ้โหล้ำอ่ะเป็นรถที่ล้ำนะครับในส่วนของตัว สลูป นี่ เปิดอย่างนี้ได้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ปิดได้ด้วยนี่ สวยงามนะครับ นี่คือภายในนี่คือข้างหน้านะสวยงามมาก นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าข้างหลังเป็นยังไงกันบ้าง นี่ ด้านหลังกว้างขวางนะครับมี ที่เท้าแขนให้มีแอร์ตอนหลังปรับด้านหน้าได้หมดนะครับจะให้คนนั่งหน้านั่งหลังนี่ได้หมดเลย แม่ดูดิ รถผู้บริหารก็ได้นะครับผู้บริหารแบบว่ารักโลกนะครับ สวยโดยรวมสวยแต่ราคายังไม่รู้นะครับแล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่า จะนำมาขายเมื่อไหร่ยังไงนะครับมาดูในส่วนของตัว ฝาท้ายดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เดี๋ยวเปิด นี่ใช้ตรงนี้กดเอานะ นี่ นะครับแล้วเวลาตอนเราจะพับเบาะข้างในนะครับให้กดตัวนี้เอานะครับแล้วข้างในก็จะ เบาะก็จะพับไปนะครับ ขอโทษนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ว่ายังไง นี่ ในส่วนตัวเบาะครับพับได้ 60-40 นะครับ นี่พับได้ 60-40 แบบนี้นะครับ นี่ล็อกนะครับทั้งสองฝั่งนะจริงๆต้องล็อกทั้งสองฝั่งนะเดี๋ยวผมไปดูด้านหลังให้ นะครับนี่ นะครับ เราก็ปิดแบบนี้ นี่ อันนี้นะครับคือ ทั้งหมดนะครับของทางตัว Hyundai Ioniq 6 นะครับซึ่งเป็นรถ EV 100% ของทาง Hyundai นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณครับ ทาง Hyundai นะครับที่ ให้รถเรามาเป็นพิเศษให้ดูกันอ๋อด้านข้างก็มี นะครับเปิดประตูฝั่ง เดี๋ยวนะอ๋อมีจอดมีคือเปิดไฟจอด นะครับมีโฮมีอะไรเลย สวยงามไปเดี๋ยวไปดูตัวหนึ่งของบูธ Hyundai ดีกว่าครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นตัวเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว Hyundai Stargazer เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ตัวที่โชว์นี้บอกก่อนนะอาจจะเป็นตัวที่นำมาขายจริงหรือเอามาโชว์นะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งตัว6ที่นั่งและ7ที่นั่งนะครับแต่ว่าตัวที่ข้างบนที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นตัว6ที่นั่งนะครับแล้วก็จะมีพวกเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้อย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคันนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เริ่มบัญชีในส่วนของตัวภายนอกก่อนนะนี่สวยงามนะครับตัว Stargazer นะครับด้านหน้านี่คล้ายๆตัวพี่ใหญ่นะครับหรือว่าตัว Hyundai Staria นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับมีลักษณะเรียบหรูนะครับแล้วก็มีตัว ดักลมด้านล่างด้วยนะนี่ด้านล่างนะครับว่าตัวเตะลมด้านล่างนะครับมีตัวในส่วนของตัวไฟหน้านะครับจะเป็นตัว ฮาโลเจนนะครับยังไม่เป็นตัว LED นะครับทั้งตัวไฟเลี้ยวไฟใหญ่แล้วก็ไฟสูงนะครับมีลักษณะเหลี่ยมสันสวยงามนะครับมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวขอสักครู่นะครับเปิดให้ดูก่อนเลยเครื่องยนต์ นี่ หน้าตาเครื่องยนต์เขาเป็นแบบนี้ครับเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะครับ ยังไม่ได้ข้อมูลลึกๆนะครับเพียงแต่ว่าเรานำมาให้ดูก่อนว่าตัวเครื่องยนต์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ พื้นฐานนะครับมาจากอินโดนีเซียอยู่แล้วนะครับผม นะครับมาดูในส่วนของตัวแม็กกะยางนะครับ แม็กกะยางในขนาด 16 นะครับ 205/56 นะครับ ลายวงลายแม็กนี่คล้ายๆกับตัว Staria รุ่นพี่เลยนะครับเป็นตัว keyless นะครับนี่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันก่อนดีกว่า นี่ หน้าตาภายในจะเป็นแบบนี้นะครับหรูหราหมาเห่ามาก โอ้โหดูดิ เรียบหรูอลังการนะครับมีโหมดการขับขี่ หลากหลายโหมดนะครับนี่มีตัว Wireless Charge USB นะครับมีแอร์มีหน้าจอ สวยงาม นะครับนี่กดดูหน้าจอด้วยมีอะไรบ้าง นี่ เป็นไง นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู คร่าวๆแล้วกันนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ มา ไล่มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบ 6 ที่นั่ง นะครับคันนี้เป็น 6 ที่นั่งนะ ปรับพับ อะไรได้สวยงามมีตัวUSB ชาร์จอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีที่วางของโอ้ฝั่งนู้นมีเก๊ะด้วยนะ สวยสวยสวยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหลัง ในส่วนของตัว Stargazer นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เข้ามาดูด้านหลังตรงนี้กัน นี่ทั้ง เฮ้ยเบาะพับง่ายมากเลยอะไม่หนักนะ เบาแล้วก็ เลื่อนได้ด้วยนะครับ นี่ มีที่วางของวางแก้วน้ำนะครับแหมเป็นรถครอบครัวดีจริงๆ สวยงาม นะครับ ตรงนี้มีที่เท้าแขนอันนี้ผมชอบมากเลยเวลาตอนรถสไตล์ประเภทนี้นะ อยากให้ตรงคนขับก็มีนะ อยากให้ตรงคนขับมีเหมือนตรงนี้ก็ได้อ๋อแต่ตรงนี้เขาสูง เออนั่งเนี่ยขับรถขับแล้วทางไกลเดินทางสบายนะครับ ด้านหลังมีแอร์ให้ด้วย นี่ก็ โดยรวมนะครับของเจ้าตัว Hyundai Stargazer นะครับ เป็นไง สวยงามตามท้องเรื่องไหมนะครับ ก็จริงๆแล้วภายในบูธ Hyundai นะครับ ก็ยังมีส่วนของตัว Staria ฝั่งนี้ นี่ จะมีของตัว Staria นะครับ มีตัวอันนี้เป็น Staria Premium มันจะโลโก้จะเป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้จะดูไฮโซกว่านิดนึง นะครับ แล้วก็จะมีตัว Creta Creta อยู่ฝั่งนู้น นะครับ Creta อยู่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ Ioniq 5 เป็นไง สวยงามไหม นี่นะครับ Ioniq 5 เป็นคันแบบนี้ นะครับ ส่วน อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจะ ดูแล้วสวยงามนั่นก็คือตัว Ioniq 6 นะครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง
GoLike ไปที่ชอบ